ครับก็สวัสดีครับอยู่กับช่อง Chai Isan รสแซ่บ Channel ครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้มาเบิ่งครับผมสิพามาเบิ่งนี่หยังครับ อันนี้เป็น ของฝากจากอีแม่ครับ กับพี่สาวเพิ่นเฮ็ดมาให้ เนื่องจากช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่เขาปิดเมืองล็อกดาวน์อยู่เดินทางข้ามจังหวัดบ่ค่อยได้ครับ บ่ได้ไปไสมาไส อยู่บ้าน ตอนนี้ผมพักอยู่สมุทรปราการครับแม่ผมก็อยู่ร้อยเอ็ดละเบิ่งเพิ่นฝากหยังมาให้มีหยังแหน่ผมสิไล่ฟังเลยมื้อนี้ ปลาแดกบองครับมันห่อมาให้อย่างดีเลยอยู่นี่หากระปุก อันนี้เป็น เห็ดที่ต้มแล้วครับ มีฮอดเห็ดเผิง เห็ดเผิงแล้วก็เห็ดเพาะครับ รวมลงกันครับ อันนี้เป็นเนื้อแห้งเด้อ มันเฮ็ดมาให้ครับอันนี้2 กิโลครับ เนื้องัวเนื้อแห้ง ในนี้มันก็เตรียมแนวหยังมาให้แหน่เบิ่งเอาพี่น้อง หลายคัก ผักอีตู โอ้ฮอดผักอีตู มี ผักกระแยงก็มีครับพี่น้อง ผักอีตูผักกระแยงเบิ่งเบิ่งนี่สิมาหมกเขียดน้อยพุ่นน่ะ เบิ่งเขียดเพิ่นลวกมาให้เขียดน้อย อันนี้หน่อไม้สดเด้อครับ แกงเทละถุงได้ หน่อไม้สดอันนี้เป็นหยังนี่ฮอดเขาปักพริกข้าวคั่วหัวหอมป๊าดโถ อีแม่ไหม ตะไคร้มันก็เอามาให้ย่านลูกชายบ่ได้อยู่ได้กิน นี่ผักขี้เหล็กครับนี่ ต้มแล้วผักขี้เหล็ก เดี๋ยวจะแกงผักขี้เหล็กนี่แหละเมนูแรกก่อน นี่หนังงัวครับ หนังงัวต้มแล้ว3 ถุงใหญ่ๆเลยนี่ มาเบิ่งถาดนี่บัดนี้ อันนี้เป็นอิหยังนี่บัดนี้ แหมแส่ใส่ถังมาจักเป็นหยังแน่ไหมครับ อันนี้เป็นส้มครับ แหมน้ำเข้าพี่น้องมันใส่ถังอันนี้มา ส้มงัว สงสัยสิซื้อเอาแต่บ่ได้เฮ็ดส้มงัวครับ อันนี้ก็มีบักพริก โอ้โหพริกกระแจน้ำเลย พริกสด ใส่ถังน้ำแข็งมาครับน้ำแข็งละลาย พริก ตะไคร้ ถุงนี้อิหยังอีกวะนี่ ถุงนี้เป็นไข่เค็มมืด เป็นได้สิกินเบิดพี่น้อง พุ่นนะ ไข่เค็มเลยนี่ น้ำคือเข้าได้ คือยังหัดถุงดีอยู่ เออว่ะ โอ้ ไข่เค็มสุกแล้วเด้ครับนี่ อ๋อ ต้มสุกแล้ว โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่พี่น้อง ถุงนี้เป็นน้ำยานางครับ สิแกง เนี่ยแหละ สิแกงผักขี้เหล็ก มานี่เมนูพิเศษครับมื้อนี้ ครั้งนี้ เต็มโต๊ะเลยครับนี่ เบิ่งเอา ยังบ่รวมถังนี้เลยครับ ถังนี้เพิ่นให้อิหยังมาแน่นี่ โอ้ย ได้ฮอดเกลือ โอ้ อันนี้บักนาวอยู่สวนครับนี่ ต้นหน่วยใหญ่ๆ เลย ได้ฮอดตองมาไว้ทำหมกเขียด พี่บักม่วงพี่น้อง ม่วงแก้วเด้อ หัวเฮิมๆ เหลืองๆ เลย ใครอยากกินมาเด้อพี่น้องเด้อ เทิงบักม่วงหมอกม่วงมัน โอ้ย เต็มเลย ดูนะ กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย บาดนี้ นี่แหละครับ ของฝากจากอีแม่ อยู่ไกลปานใดเพิ่นก็ย้านลูกชายเพิ่นบ่ได้อยู่ได้กิน มาอยู่มากินนำกันเด้อครับ บาดนี้ บ่ต้องห่วง เพิ่นถามว่าเอาข้าวบ่ ผมว่าบ่เอา เพราะว่าข้าวอยู่นี่มีหลายแล้ว เหลือแต่สินึ่งกินนะครับ ข้าวเหนียวมีอยู่ บักม่วงเป็นลังเลยพี่น้อง ลังโฟมเต็มๆ นี่แหละครับนี่ บักม่วง ใบตอง อันนี้บักนาว ผมไปซื้ออยู่ตลาดที่ยังหน่วยน้อยๆ แท้ เบิ่งอีแม่เอามาให้นี่ หน่วยบักใหญ่เลยครับนี่ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้น ของฝากครับ เต็มอะยะเลยมื้อนี้ ขิงข่าตะไคร้ มีครบ ทุกผู้ทุกอย่าง ส้มงัว เขียดน้อย หลากหลาย อันนี้ก็เห็ดเผาะ ก็สิได้แกง ผักติ้วก็มีเด้อครับ อยู่นี่ ผักติ้ว อยู่ในถุงนี่ ดู พี่น้องอยากกินอิหยังกะ ติดตามมาเบิ่งเด้อครับ ผมสิเฮ็ดเมนูอาหารอีสานอีสานนี่แหละ อยู่นี่สองสามอย่างก็สิมีแกงขี้เหล็กแหน่ หมกเขียดน้อยแหน่ แล้วก็แกง นี่แล้วนี่ ไข่มดแดง โอ้ย ลืมให้เบิ่งว่าถุงนี้มันหยังครับ โอ้ ไข่มดแดงครับ เต็มเลยครับตัวนี้ เนี่ย ถุงนี้ไข่มดแดงครับ เอาใบตองห่อไว้ แกงใส่เห็ดเนาะโอ้ยพี่น้องแมวคนน่ะ เบิ่งไข่มันเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ไข่งามๆเลย เต็มถุงอะไรเนี่ย นี่ก็เนื้อ แห้ง เด้อบัดนี้มาอยู่มากินน้ำกันพี่น้องครับของฝากจากเมืองไกล ใจเกินร้อยครับมาจากร้อยเอ็ดครับ อันนี้ของอีแม่เด้ออีแม่เพ่งผมเมื่อครับกับพี่สาวสำรองครับ เพิ่นเตรียมมาให้ยันน้องบ่ได้อยู่ได้กิน นี่ครับเป็นของอาหารอีสานบ้านๆเฮากะ ประหยัดไปได้อีกหลายคาบหลายมืออยู่ครับ จังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อครับผม